ตรวจก่อน
เออ
ใช่ซึ่ง on วันพุธกลางคืนจะตั้มจะส่งให้ตรวจประมาณพุธสี่โมงเย็น
อืม
ซึ่งถ้าถ้าต่อที่อยากจะแก้
ไม่รู้แหละกูจะแก้มาประมาณเจ็ดบรรทัดอ่ะแล้วแต่
พี่ก็จะแก้ไม่ได้แล้วเพราะว่าบอกว่าถึงเวลา
อ้าว
on air แล้ว
อ่ะหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์
เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องมองกล้องไหนอ่ะคือ
สวัสดีครับพี่
ฮะ
กล้องเยอะมากเลยอ่ะ
สวัสดีไปอาต่อยได้เลย
เอออุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้เลยเข้าเรื่องคุยกันดีกว่านี่คือ
เออเออ เออ
สุดยอดเดอะสตาร์ที่ต้องบอกว่าแฟนคลับรักมากที่สุดนี่กล้าพูดในสมัยนั้นติดตามแบบคนเยอะมากที่สุด
เพราะว่าหลายๆเหตุการณ์อะเราเห็นมากับตา
อืมตอนนั้นเราจ้างไปเยอะไหม
อะไรอ่ะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
อาจจะเป็นเพราะด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยสมัยก่อนมันแบบอย่างหนึ่งคือคู่จิ้นมันยังไม่มีเหมือนแบบทุกวันนี้
อ๋อในคู่แรก
เริ่มชายเริ่มจากเป็นคู่จิ้นคู่แรกๆแล้วก็บวกกับบุคลิกที่คือสมัยก่อนเนี่ยดาราดาราศิลปินชายที่เป็นบุคลิกแบบ
อืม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 
feel น่ารัก มันไม่มีเยอะ
ๆอืม